สหมงคลฟิล์มภูมิใจเสนอ
เดี๋ยวก็โดนฟ้องหรอก
เอออุ๊ยขอโทษ เอาใหม่ก็แล้วกัน โคตรจะมงคลฟิล์มเต็มใจ เต็มใจเสนอ
เออ นั่นแหละจะได้ไม่โดนฟ้องหลักเลย
ให้เสียงภาษาไทยโดย พันธน
หอมกลิ่นลาเวนเดอร์ ลดกลิ่นอับชื้น แม้แต่กางเกงก็ไม่เหม็นอับ น้ำยาปรับผ้านุ่มไฟฟ้าสิคะ